ตอนนี้ยุ้ยก็เช็คเอาท์ออกจากที่บางเสร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่พัทยาค่ะ ในทริปนี้นะเราจะพักกันที่เมอร์เวนพิกพัทยาทั้งหมด 2 คืนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยอ่ะ ก่อนเข้าที่พักนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะไปแวะทานข้าวแล้วก็ทานกาแฟกันก่อนค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวป้าติ๊ดค่ะ ที่นี่เขาจะขายอาหารตามสั่งนะคะ ราคาเริ่มต้น 60 บาท ร้านเนี้ยเรามาตามรอยพี่ฟิวกับพี่ใบเตยเพจเที่ยวแล้วเที่ยวอีกค่ะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่ซอยบุญกาญจนา 3 สามารถเปิด GPS แล้วก็ตามมาได้เลย นี่ค่ะ หน้าร้านเขานะ หน้าร้านเขาก็จะเป็นร้านแบบบ้านๆง่าย ๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปทานเมนูอาหารตามสั่งกันดีกว่า
เริ่มต้นที่ 60 บาท ร้านหยุดทุกวันศุกร์
ใช่ค่ะ
เปิด 10 โมงถึงบ่าย 3 เท่านั้นอ๋อ
ใช่ ไปต้องรีบไปแล้ว ยุ้ยก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีทั้งเป็นกับข้าว แล้วก็เป็นอาหารจานเดียว ขั้นตอนในการสั่งอาหารจานเดียวนะเขาก็จะมีไซส์ด้วยนะ S M L ก็สั่งได้เลย แล้วก็ให้ระบุโต๊ะไปด้วยว่าเรานั่งโต๊ะไหน แล้วก็ที่นี่เขาบอกว่างดใช้คำว่าไม่เผ็ด ให้ใช้คำว่าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก แล้วก็ถ้าเมนูไหนที่เขาไม่มีอ่ะ อย่างเช่นวันเนี้ยไม่มีปู ไม่มีหมูกรอบ ไม่มีเอ็นหอย เขาก็จะติดป้ายเอาไว้นะคะ ร้องไห้ อยากกินปูกับหมูกรอบร้องไห้ ก็ถ้าใครจะมาก็ 10 โมงมาเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปรออาหารก่อนนะ ยุ้ยก็ได้ข้าวมาแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่เลย ดูสิ จานนี้เป็นของพี่แมวนะ พี่แมวสั่งเป็นกะเพราปลาหมึกไข่ดาวแบบเผ็ดมาก ปลาหมึกเขาให้เยอะมากเลย แล้วดูไข่ดาวน่ากินเวอร์ เอานี่ค่ะ จานของยุ้ยก็จะเป็นข้าวผัดทะเลนั่นเอง
ปลาหมึกเยอะไหม
เยอะ ดูสิ ดูสิ หมึกกุ้ง ตุ้มๆเลยค่ะ แบบตุ้มมากแล้วข้าวอย่างเยอะ กินวันนี้ก็ยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
ราคาเท่าไหร่บ้าง
อ๋อ จานนี้ 80 บาทนะคะ แล้วก็จานนี้ก็ 80 บาทเหมือนกัน ปริมาณให้เยอะมาก อะ เทียบกับหน้าอยู่แล้วกัน ใหญ่มาก คือกินได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> อันเนี้ยเหมือนแบบถ้าเราไปกินตามร้านอาหารอะเหมือน150เลยเนาะ
ข้าวผัดจานกลาง
ใช่ เหมือนข้าวผัดจานกลางเลยอะโอเค เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ หิวแล้วค่ะ หลังจากที่ยุ้ยได้ชิมทั้ง2จานแล้วนะคะข้าวผัดของยุ้ยอะรสชาติดีมากหมึกสดกุ้งสดแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มไม่ต้องบีบมะนาวอะไรเลยก็ได้ส่วนกะเพราปลาหมึก เผ็ดมากจริงๆแล้วก็เผ็ดแบบกลมกล่อมด้วยนะไม่ใช่แบบเผ็ดโดดด้วยหมึกสดหมึกได้เยอะมากเลยค่ะแนะนำเลยใครมาพัทยาครัวป้าติ๊ดค่ะมาเลย เด็ดมาก
ยังมีอีกหลายเมนูนะอยากลอง
เนอะมีอีกเยอะเลยหมูกรอบอะอยากลองวันหลังไหม
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ใช่วันกลับสิวันกลับ
วันกลับแม้ค่อยมาลองหมูกรอบจัดไปเลย ยุ้ยก็ทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้หมดไป185 บาทนะ ก็คือข้าว2จานแล้วก็มีโค้กขวดหนึ่งค่ะ รสชาติอาหารรสชาติดีมากกลมกล่อมของพี่แมวคือเผ็ด แต่เผ็ดแบบกลมกล่อมอ่ะ กินตอนแบบตอนเนี้ยเหงื่อแตกยังเหงื่อแตกไม่เลิกเลยนะ
ร้อนเลย
ร้อนนะ
ร้อน
ร้อนเพราะ มันเผ็ด
เผ็ด
พี่แมวมาแย่งยุ้ยกินข้าวผัดอะ เพราะว่ามันเผ็ดมาก ใช้ได้เลยที่นี่ แนะนำเลยค่ะ ใครมาพัทยานะ ต้องมาโดน แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปหากาแฟทานกันค่ะ ให้พี่แมวทานกาแฟ แก้เผ็ด ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่BANLAY HOME CAFE นะคะ ที่นี่ก็จะขายเครื่องดื่มขายขนมมีสเต็กด้วย แล้วร้านเนี้ยก็จะอยู่ใน Walking Street นั่นเองนะคะ ข้างหลังเราเนี่ยเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราจะเดินทะลุประตูมิติตรงนี้เข้าไปนะคะ ไปกัน
นี่คือเดินทะลุตึกแถวเขาไปเลยเหรอเนี่ย
ใช่ เดินข้ามมิติเข้าไปเลย เดี๋ยวจะไปวาร์ปอีกทีนึงตรงนู้น เห็นเรือด้วย อ๋อ ตรงนี้มีห้องน้ำนะคะ
อ๋อมีห้องน้ำ
นี่ก็จะเป็นBANLAY HOME CAFE นะคะ ที่เราวาร์ปทะลุมิติเข้ามานั่นเอง เขาก็จะเป็นบ้านสีขาวๆแล้วก็มีทั้งโซนในห้องแอร์แล้วก็โซนด้านนอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีตะข่ายด้วย แล้วก็มุมนั้นมุมดีมาก ตรงนู้น นั่งชมวิวทะเลได้ แล้วก็มีเรือประมงเรือโดยสารอะไรอยู่ตรงนี้ ขนมกับเครื่องดื่มของยุ้ยก็มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะเป็นอเมริกาโน่ยูสุนะ แก้วนี้120ค่ะ แล้วก็ขนมนี่เราสั่งมาเป็นบานอฟฟี่น่ากินมากชิ้นเบิ่มเลยนี่ค่ะ อันนี้110 บาทนะคะ แล้วก็ที่นั่งเขาอ่ะจะมีหลายโซนหลายมุม แล้วโซนเนี้ยก็คือจะเป็นหนึ่งไฮไลท์เลยของที่นี่นะคะ เพราะว่าโต๊ะตรงเนี้ยอันเนี้ยเขาให้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะ แล้วก็พอถ่ายรูปออกไปข้างหลังก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้เลย มีเรือเต็มเลยอ่ะ ตรงนี้สวยมาก เหมือนเราไปอยู่ปูซานประเทศเกาหลีเลยค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทานขนมทานเครื่องดื่มก่อนนะคะ นู่นเห็นเรือตรงนู้นไหมนั่นก็คือเรือที่เขากำลังจะข้ามไปเกาะล้านนั่นเอง เมื่อกี้เห็นเขาประกาศเรียกอยู่เนาะ ใครจะไปเกาะล้านรีบขึ้นเรือเลยครับ เรือกำลังจะออกแล้ว
ดีนะเราไม่ได้ไปเกาะล้านช่วงนี้
เนาะที่จริงอ่ะคือ plan ยุ้ยอ่ะมีไปเกาะล้านด้วยนะ แต่ว่าที่พักมันหายากไงเขาจองกันมาแน่นเต็มไปหมดแล้วอะที่พักแบบวิวดีๆวิวสวยๆอ่ะแล้วดูสิไปเกาะล้านเป็นยังไง
ก็เจอฝนทั้งวันอ่ะ
<laughs> บ๊ายบายเรือเกาะล้าน ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะคะ เราพักกันที่โรงแรมโมเวนพิกสยามนาจอมเทียนค่ะ ที่นี่นะก็จะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ ตึกเขาสูงมากแล้วก็สวยมากเลยนะคะ ห้องที่ยุ้ยพักในวันนี้นะก็จะเป็นห้อง Executive Suite ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องน้ำขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ นี่ดูห้องน้ำของยุ้ยซี่ใหญ่มากเลยนะคะ เข้ามาในห้องน้ำนะ เจอก่อนเลยอันดับแรกก็คือจะเป็นอ่างล้างหน้าแบบ His and Her พร้อมกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ไฮไลท์ของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นอ่างแช่น้ำขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ยุ้ยต้องลองลงไปแล้วล่ะ
ลองให้ดูนะ
เทส
โอ้โห คือ 3-4 คนยังนั่งได้สบายเลยนะ นี่ แล้วก็ชมวิวข้างนอกไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นวิวเมือง มีภูเขา ทะเลจะอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยวค่อยไปดูวิวทะเล
เห็นอยู่ เห็นไหมเห็นนิดนึงเห็นนิดนึง
เห็นไหมห้องนี้เห็นไหม แวบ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 
นี่มุมนี้เห็นอยู่
โอ้
แต่อ่างใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก ชอบอะ ชอบมากเลยอะแล้วก็มุมทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีห้องโถสุขภัณฑ์โดยเฉพาะ ก็คือแบ่งกันใช้งานได้ไม่ต้องแย่ง นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ มีฝักบัว มี rain shower
ไหน
ที่นั่งอาบน้ำด้วย ดีมากเลยชอบ ไม่ต้องยืนเมื่อย มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุม walk in closet ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะเขาก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้า มีชุดคลุมอาบน้ำให้ ตรงนี้มีตู้แห่งความลับด้วย เช่น มีเตารีดพร้อมกับโต๊ะรองรีดให้ด้วย ฝั่งทางด้านนี้มีตู้เซฟค่ะ มีไดร์เป่าผม แล้วก็นี่วางกระเป๋าเสื้อผ้าของเราเต็มเลย ห้องต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนั่นเอง ห้องนอนก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ เป็นเตียง king size แบบนี้ แล้วก็มีหมอนให้ทั้งหมด4ใบ โอ้ยหมอนนุ่มเวอร์ ดูดูดู นุ่มมาก นี่แล้วห้องนอนก็นี่ตรงนู้นมีโซฟาด้วยนะ โซฟาขนาดใหญ่มากเลยอะ นั่งโซฟาแล้วก็ดูทีวีไปได้ด้วย โซฟาจอใหญ่ ไม่ใช่โซฟาจอใหญ่
โซฟาจอใหญ่
ทีวีจอใหญ่ วิวห้องน้ำวิวอ่าง
วิวอ่าง
แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีวิวเหมือนกัน เขาเป็นกระจกแบบเข้ามุม
อ๋อ
เป็นวิวทะเล
อ๋อวิวเดียวกับตรงห้องน้ำเมื่อกี้แต่ตรงนี้กว้างกว่า
ใช่ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมมินิบาร์ค่ะ ซึ่งเป็นมุมที่ยุ้ยชอบมาก เพราะว่าเขามีชากาแฟ ตรงนี้มีกาแฟแคปซูลด้วยนะ นี่เลย ชอบมากเลยค่ะ แล้วส่วนพวกขนมตรงนี้ก็คือมีค่าใช้จ่ายนะ แต่เมื่อกี้นะคะ คุยกับเจ้าหน้าที่มา เขาบอกว่าถ้าพักเป็นห้องสวีทขึ้นไปอ่ะ ลูกค้าจะมีสิทธิ์ใช้คลับเลาได้นะ ก็สามารถไปใช้ได้ที่ชั้น3 ตรงนี้เขาก็จะไม่ค่อยแตะกันเท่าไหร่ แล้วข้างล่างตรงนี้มีตู้เย็นค่ะนี่ ตู้เย็นก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลาย แต่ว่าตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ยกเว้นน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ
ก็ไปใช้บริการที่ขับเราชั้น3
เนอะเราก็จะไปอยู่ที่คลับเลาทั้งวันเลยไหม
นะ อยากดื่มน้ำอะไรอยากทานอะไรก็ไปที่ตรงขับเราดีกว่าแต่ขับเรานี่เฉพาะห้องสวีทปะ
ใช่ ใช่ เฉพาะห้องสวีทขึ้นไปถึงจะใช้บริการคลับเลาได้
อ๋อ
ไม่น่าล่ะเมื่อกี้เราแอบแบบไปดูมาใช่ไหม คนเต็มเลยอะ คนไปนั่งอยู่เยอะมาก แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นขนมอะ ขนมเค้กขนมต่างๆ หลากหลายมาก น่ากินมากเลย มุมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ มุมทางด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน พร้อมกับวิวแบบอลังการกระจกบานใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่ค่ะ อู้วิวกว้างมากตรงนี้นะ จากตรงส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะมีระเบียงกว้างๆแบบนี้เลย ไปดูวิวกันดีกว่า นี่ค่ะ เป็นวิวทะเลที่กว้างๆแบบนี้เลย สวยมาก ราวกันตกตรงนี้เขาทำเป็นกระจกอะกระจกใสๆอะสวยมากเลยอะอุ้ยตรงนู้นเขาจอดเรือยอชต์เต็มเลย
ตรงนั้นคือนี่ไง มารีนายอชต์คลับปะ
อ๋อ ใช่ๆๆๆนี่ค่ะ
คุณชื่อ
มุมด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 มีสระเด็กน้อยๆอยู่ตรงนี้ มีเห็ดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วข้างหน้าเป็นชายหาดนะคะ แล้วถ้าตอนเย็นนะตรงเนี้ยพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยมากๆ เพราะว่าเราจะเห็นเป็นแสงสีส้มๆส้มๆตรงนี้เลยสะท้อนกับน้ำทะเลนะคะ ขนาดตอนนี้ยังสวยเลยเนาะสำหรับห้อง Executive Suite นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณคืนละ 9,700 บาทรวมอาหารเช้าแล้ว 2 ท่านค่ะ แล้วก็ยังสามารถไปใช้บริการคลับเลาได้ด้วยนะ ก็คือในคลับเลาเนี่ยมีขนมมีเครื่องดื่มให้บริการตลอดวันเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินทัวร์รอบๆโรงแรมกัน เราว่าเราจะอยู่ที่นี่แหละแบบ2คืนไม่ออกไปไหนเลย เพราะว่าที่เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ยุ้ยก็จะพาทุกคนมาสำรวจสระว่ายน้ำแล้วก็บริเวณหน้าชายหาดกันค่ะ ตอนนี้แบบแสงส้มๆกำลังสวยเลย น่าจะถ่ายรูปสวยไปกันค่ะ ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยแต่ว่าเราเล่นไม่ได้อะเขาให้ไม่เกิน 130 เซนเลยไป 20 เซนเอง ไม่งั้นก็เล่นได้แล้ว
ของเด็กของเด็ก
ของเด็ก <laughs> มุมนี้ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำค่ะ แล้วเขาก็จะมีส่วนของบาร์ด้วยนะตรงนู้น ไปนั่งชิลๆทานเครื่องดื่มได้ แล้วนี่ก็จะเป็นโรงแรมของเราค่ะโมเวนพิกนั่นเอง สูงมาก เมื่อกี้เราอยู่ชั้น 30อะ สูงมาก ส่องลงมาเห็นสระว่ายน้ำอันเล็กนิดเดียวเอง ไปชายหาดกันดีกว่า อยู่ข้างหลังนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดหน้าโรงแรมของเรานั่นเองค่ะ ชายหาดแบบกว้างๆกว้างๆอย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะมาเล่นน้ำกัน พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมีแบบว่าที่นั่งให้นั่งหลายจุดเลยนะ เป็นเก้าอี้ชายหาด มี bean bag ให้นั่ง แล้วก็ตรงเนี้ยมีพายคายักได้ด้วย ตรงนี้ นี่เป็นพายคายักให้เล่นได้ด้วย ใครสายพายเรือพายคายักก็สามารถเอาไปพายได้ค่ะ ตรงนี้บรรยากาศชิลมาก แล้วก็ตอนนี้ฟ้าเปิดฟ้าโล่งหลังจากที่เมื่อเช้าฝนตกอย่างหนักหน่วงมาก นี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว สวย ไม่น่าเชื่อจากเมื่อเช้า ว่าตอนนี้จะมีแสงด้วยดีใจมาก
เมื่อเช้าฝนตกจนไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้ออกไปหาหมูปิ้งกินเลย <laughs>
ความจริงตอนนี้นะ ต้องมีเราให้ไปใช้บริการด้วยนะ
ใช่
5 โมงถึง 1 ทุ่ม
5 โมงถึง 1 ทุ่มก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มมีทั้งแอลและไม่แอลแล้วก็มีขนมกรุบกริบของทานคู่กับเครื่องดื่มอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าวันนี้เราหิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวก่อนดีกว่าเนาะ ตอนนี้ยุ้ยก็มานั่งอยู่ในส่วนของห้องอาหารทวิสแล้วนะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้วเรียบร้อย ของห้องอาหารเนี่ยเขาก็จะมีทั้งโซน outdoor แบบนี้นะคะ แล้วก็โซนในห้องกระจกแบบห้องแอร์ แล้วก็นี่เลยค่ะ เรานั่งอยู่บริเวณใกล้ๆริมชายหาดเลย แต่ว่าจะห่างมาอีกหน่อยนึงนะ สั่งอาหารไปแล้วแต่ว่าอาหารยังไม่มา แต่เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นน้ำมะนาวปั่นค่ะ แล้วก็มะม่วงปั่น ถ้าใครดูคลิปยุ้ยบ่อยๆ ก็จะรู้ว่ายุ้ยชอบกินมะม่วงปั่นมากเลยนะคะ อาหารมาแล้ว ขอบคุณค่ะ เมนูแรกมาแล้วค่ะ ฉู่ฉี่ปลาแซลมอน ไม่เคยเจอที่ไหนเลย ที่นี่เป็นที่แรกพอเห็นปุ๊บนะ พี่แมวบอกยุ้ยเมนูนี้เลยต้องจัด อ๋อ เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมข้าวสวยด้วยนะคะ
เข้าแล้วมีข้าวมาแล้ว นึกว่าไม่มีข้าว
<laughs> เนาะตอนแรกเรากะว่าเอ้ย หรือเราจะสั่งข้าวมาด้วย พี่แมวบอกไม่ต้องสั่งข้าวหรอกเดี๋ยวกินแต่ปลาอย่างเดียว
กะจะงดแป้ง มาจัดไป
จัดไป เดี๋ยวรอมีอีก2จานค่ะ อาหารของยุ้ยก็มาครบแล้วเรียบร้อยนะคะ เริ่มจากจานนี้เลยไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อวากิว ดูเนื้อสีเขายังแบบเป็นฉ่ำๆสีแดงๆอยู่เลยอะน่ากินมาก แล้วก็มาจานนี้นะคะ ก็จะเป็น ฉู่ฉี่ปลาแซลมอนค่ะ ก็ตัวนี้สลัดปูนิ่มพร้อมกับของหวานนี่เลย เราสั่งมาเป็นพุดดิ้งมะพร้าว ข้างหน้าเขามี top พวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรแบบนี้ด้วย แล้วเราก็นั่งทานข้าวกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะคะ เขาเปิดไฟแล้วสวยมากเลยนะ ก็ขอแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าใครจะทานข้าวนะคะ อาจจะดูเมนูแล้วก็โทรมาสั่งไว้ แล้วก็นัดเวลาลงมาทานก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ เนื้อที่อยู่ตรงหน้านี้ต้องจัดการให้หมดเลย ยุ้ยก็ทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาบนห้องของเราแล้วค่ะสำหรับอาหารที่เนี่ยสำหรับตัวยุ้ยนะ คิดว่าอาหารรสชาติกำลังดีเลย ไม่จัดจ้านจนเกินไป และโดยเฉพาะข้าวหน้าเนื้อวากิวอะคือแบบ กินปุ๊บ โอ้โหมันลอยได้อะอร่อยมาก ถ้าใครเป็นสายเนื้อนะ แนะนำเลยค่ะ ต้องสั่งเมนูนี้นะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอตัวไปอาบน้ำนอน แล้วก็ไปแช่น้ำกันค่ะ เรามีอ่างเบิ่มเลยใช่ปะไปแช่น้ำกันดีกว่า เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทักทายจากที่พัทยานะคะ เช้านี้ตื่นมาพร้อมอากาศที่สดใส มีแสงแดด ทะเลสวยแบบนี้เลย โอ้ ตรงนี้ทะเลสวยมากเลยอะเมื่อคืนเรานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงระเบียง ก็นั่งดูวิว ดูแสงไฟตรงเนี้ย สวยสวย สวยมาก บรรยากาศดีสุดๆ อยู่ว่าตรงนาจอมเทียนนี่บรรยากาศดีนะ มันดูเงียบสงบ ดูชิลมากๆ เหมือนไม่ได้อยู่พัทยาอะ
ยิ่งขึ้นมาอยู่ที่สูงตรงนี้นะมองลงไปยิ่งสวยเลย
เนาะ สวยมาก รู้สึกเหมือนเป็นนกปะนกบิน
ไปบิดลงไปเลย
<laughs> บินลงไปเลย ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวเช้ากันค่ะ มีเรื่องจะเมาส์ค่ะ เมื่อกี้ก่อนจะเลี้ยวเข้าห้องอาหารพี่แม่บอกยุ้ยยุ้ยมานี่มาถ่ายรูปก่อน ก็เลยลากยุ้ยลงมาตรงสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ พอดีแสงกำลังสวยเลยเห็นไหมแสงตอนเช้าประมาณ7 โมงแบบนี้นะ แล้วเราก็มานั่งถ่ายรูปกันตรงซุ้มตรงเนี้ยสวยมากเลยค่ะ เมื่อวานยุ้ยเห็นสาวๆเขามาถ่ายชุดว่ายน้ำกันตรงเนี้ยอุ๊ยสวย แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยคือจะฮอตมากตรงซุ้มอะเพราะว่าเขาจะมาจับจองกันเนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะ จะมาถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำแนะนำว่าสระเปิด7 โมงให้มา7 โมงเป๊ะเลยเพราะว่าน้องๆเขามาเล่นน้ำกันแล้วอะเนี่ยตอนนี้ก็หน้าหาดเขาก็จะมานั่งเล่นกันครอบครัวเขาก็จะมานั่งเล่นกันนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปกินข้าวแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ ไปจริงละ
ไปจริงแล้วใช่ไหม
แต่ของเราอยู่ชั้น3ไม่ได้อยู่ชั้นล่าง
ใช่ก็คือเราจะไปใช้ห้องอาหารที่ลาวได้เลยนะคะไปค่ะหิวแล้ว ตอนนี้เราก็มา อยู่ที่ในส่วนของคลับเลาชั้น 3 นะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นอาหารที่ยุ้ยตักมานะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลย และไฮไลท์ของที่นี่นะ ก็จะมีโซนนี้ด้วยค่ะ เป็นโซนที่มีพวก smoked salmon แล้วก็แฮมเบคอนอะไรพวกอย่างเงี้ย ให้เลือกทานกันหลากหลาย แล้วก็เบเกอรี่นะ มีให้เลือกเยอะเลย นี่ที่เราตักมา มีแบบเป็น Danish สตรอเบอรี่ มีเค้กแครอทด้วย น่ารักมากโซนไข่ต่างๆนะคะ ก็จะมี egg Benedict ให้ด้วย อันนี้ก็คือสามารถสั่งได้กับเจ้าหน้าที่เลย แล้วก็อาหารไทยนี่ค่ะ วันนี้ทานเป็นปลาผัดพริกไทยดำ น่ากินมาก เขาเอาไปทอดด้วยนะ แล้วค่อยเอามาผัด นี่ แล้วก็มีไข่ เราก็จะนั่งทานข้าวกับบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ชั้น 3 นะ ชมวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเลค่ะ
หลังจากทานอาหารเช้าเราก็ไปฟิตเนสที่ไม่ได้เล่นฟิตเนสของเรา
เราก็ขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องนะคะ ก็ไปงีบคนละงีบ2งีบ แล้วตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เราก็ลงมาทานข้าวกันค่ะ อยู่ในส่วนของห้องอาหารลาคอสตาตรงนี้ก็จะอยู่ริมสระว่ายน้ำ แล้วก็อยู่ติดกับชายหาดเลย มานั่งชิลๆ ตอนแรกก็ว่าเดี๋ยวเราจะมานั่งชิลๆรับแดดหน่อยตอนเที่ยง ตอนนี้ปรากฏว่ามืดมาก เมฆครึ้มมาแล้ว เราก็สั่งอาหารไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ประมาณ 2-3 อย่างกรุบกริบค่ะ เบาๆ มื้อนี้เราก็จะกินกันเบาๆอีกแล้วเนาะ อาหารที่ยุ้ยสั่งก็มาแล้วนะคะ สั่งมาบอกว่ากรุบกริบใช่ไหม3จานนี่เลยค่ะ จานแรกของยุ้ยนะคะ main course ก็จะเป็นผัดซีอิ๊วหมูนั่นเอง แล้วก็จานต่อไป อันนี้คือของโปรดยุ้ยเลย พี่แมวบอกว่าต้องสั่งก็คือปลาหมึกทอดกระเทียมนั่นเอง ปิดท้ายมาด้วยหมูสะเต๊ะค่ะ หูไม้ใหญ่มากเลยอะดูสิ หู ไม้ใหญ่มาก แล้วส่วนราคาของอาหารที่นี่นะคะ เขาก็จะเริ่มต้นที่ 170 180 บาท 200 กว่าบาทแบบนี้ ยุ้ยก็ว่าเป็นมาตรฐานของโรงแรมเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตปั่น แล้วก็มีมาทะเลต้องกินน้ำมะพร้าวนั่นเอง มีร่มให้ด้วย เอาไปกางร่ม กันฝนกันแดดได้ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวกลางวันก่อนนะคะ บ่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็มาทานเป็นเซต afternoon tea แบบนี้เลยค่ะ ยุ้ยก็สั่งมาทานบนห้องนะ หรือว่าใครจะสะดวกไปทานที่คลับเราก็ได้ แล้วก็เดี๋ยว plan ของเราบ่ายนี้นะ ช่วง 4 โมงเย็นค่ะ เราก็จะไปทานเป็นช็อกโกแลตอาวค่ะ ที่นั่นนะก็คือจะรวบรวมช็อกโกแลตจากหลากหลายที่เลย ให้ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่มาพักที่เมอร์เวนพิกเนี่ยได้ไปลิ้มลองช็อกโกแลตต่างๆ ที่ยุ้ยดูรีวิวมา เขาจะมีเป็นช็อกโกแลตเย็นนะน่ากินมาก เดี๋ยวเราต้องไปโดนแล้ว แล้วก็ตอน 5 โมงเย็นเราก็จะไปที่เล้าเหมือนเดิมค่ะ ก็จะไปนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆนะ ชมพระอาทิตย์ตกกัน แล้วยุ้ยก็สั่งเป็นชาร้อนมากินกับ afternoon tea ของเราแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทาน afternoon tea ก่อนค่ะ นั่งชมวิวชิลๆแบบนี้แบบสบายมากเลยอะ แล้วตอนนี้ยุ้ยก็มานั่งอยู่ที่เราแล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง Sunset Cocktail นั่นเอง ก็จะมีทั้งค็อกเทล ม็อกเทล แล้วก็มีอาหารกรุบกริบกรุบกริบข้างหน้านี้เลยค่ะ ก็มีให้เลือกหลากหลายนะ ทั้งของคาวของหวาน แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ เลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะ ตอนนี้คือ <laughs> ยังไม่ sunset เท่าไหร่ไหม เพราะว่ายังแดดแรงอยู่เลยนะ วันนี้แดดดีมากเลยอะเราก็เลยปิดอันนี้เอาไว้ก่อน
เปิดดูไหมเปิดดูไหม
<laughs> เปิดดูอะพี่เปิด
โอ้โห
สวย
วิวสวยแต่แดดนี่ดูแดดที่หน้า
<laughs> แดดจัดมากค่ะ เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทานอาหาร ทานเครื่องดื่มก่อนนะคะ สวัสดีวันที่ 3 ที่อยู่ที่พัทยานะคะ แล้วก็เป็นวันที่ 5 แล้วที่เราอยู่กันที่ชลบุรีค่ะสำหรับที่เมอร์เวนพิกพัทยาเนี่ยเราก็มาพักที่นี่ทั้งหมด 2 คืน คือประทับใจมาก บริการดี ห้องพักดี แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากๆเลยนะคะ คือใช้เวลาอยู่ 3 วันที่เนี่ยไม่ต้องออกไปไหนเลย แล้วก็ที่สำคัญอาหารเขาค่ะ รสชาติดีถูกปาก มีห้องอาหารให้เลือกหลายจุดเลยนะ ยุ้ยกับพี่แมวก็คือไปทัวร์มาหลายจุดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจที่พักชลบุรีก็ลองดูที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้ค่ะ และสำหรับทริปชลบุรี 5 วัน 4 คืนของยุ้ยนะคะ เราก็ไปมาทั้งบางแสน บางเสร่แล้วก็มาปิดท้ายที่พัทยานะ ก็คือทั้ง 3 ที่นี่นะประทับใจทุกที่เลยค่ะ วิวสวยบรรยากาศดี รู้สึกชอบมากๆที่ตัวเองจัด plan เที่ยวทริปนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมากับ IG ของยุ้ยด้วย ไปดูรูปสวยๆกันได้เลยนะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทะเลชลบุรี เย้